สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่ทุนน้อยร้อยเกมนะเพื่อน เมื่อกี้นะครับลองมาแล้วนะครับสามเกมนะครับ จากที่สังเกตเล่นนะครับหน้าลายนะครับ เล่น หน้าลายนี้ครับหน้าเล่นวันนี้ แตกห้าแถวสวยๆครับโล่ อืม ส่วนเรื่อง การจ่ายนะครับสังเกตมินินะเพื่อนวันนี้นะครับ อยู่หลักพันตลอดเลยนะครับ วิ่งช้ามากครับ วันนี้มินิพันนะครับ หลักพันขึ้นน่าจะพังนะครับแต่ใครเล่นนะ นะครับ อาจจะว่าวรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวไงผมขอรอให้มินิตกก่อนนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะมันขึ้นปลายๆแล้วนะครับนะ เพราะนี่มันเต็มที่อยู่ที่ สองพัน กว่า ตอนนี้วิ่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อเผื่อใช้ได้ พอตะพันต้นๆนี่อ่ารูดแล้วครับรูดแล้วอ่ารูดแล้ว รูดแล้วรูดแล้วเพื่อนแล้วก็รูดแล้ว โอ้โหคืนก่อน องุ่นมา เออ จังหวะนี้เห็นไหมครับ โอ้โห ดีที่ได้คืน อ่ะขยับเลยครับ สิงโตสามมงกุฎสามเผื่อ work อ่า มงกุฎสามอีก สวยครับ อือหือถ้าดาวบันเทิงเลยเพื่อน นะครับ วันนี้รู้สึกมินิหลักร้อยทำงานดีกว่านะครับดีกว่าหลักพันนะ เห็นไหมครับสังเกตฟันดีกว่านะครับ โอ้มงกุฎมาแบบนี้ ขึ้นไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ รอบมันไม่ทันนะ ทุนมันไม่พอครับ นี่ทุนมันไม่พอไปแล้วครับ ไปดันเลยเพื่อนสิงโตมาสามตัวแล้ว เมื่อกี้เบ็ดสี่ไม่จ่าย หกแล้วกันเพื่อน เอ้ยผมเล่นสี่ไม่จ่ายครับเมื่อกี้ โอ้โหใครโทรมางานนี้ โอเคครับฟรีเกมมา อืมเกือบสวย โอ้โหเหลือเอ้า ไม่ใช่นี่โอ้ยลืมเบิ่ง เอาโบนัสลง ฟันยากฟันเย็นเหลือเกินสิงโตก็ กลางมาจะเข้าตำราไหมวันนี้อืม วนเลยเพื่อน ไม่ตบด้วย ปัดหัวก่อนนะหนึ่งทีแล้วก็ โอ้หลุด เอาดาบคู่ ว่าไง ปัดหัวก่อนอ่า ปักอืม ว่าไงโห ปัดหัวอ่า เพี้ยดาบคู่ จ่ายไหมโห บัดหัวก่อน เอ้ย หลอก กดไม่ติดเพื่อน โอ้โหเหมือนมันบอกใบเลยครับกดยังไงก็ไม่ติดเมื่อกี้ ขอวันอีกทีนึง ปัดหัวก่อน ก็ฟันโอ้โหเรียบร้อยครับ ได้ดาบเดียวเอง โอ้โหเรียบร้อยจริงๆ โห ครับ เดี๋ยวไปต่อนะเพื่อนลองดูนะครับ เอาเกมค้างเฉยเลย โอ้ย เงินก็หาย ฮ่าเรียบร้อย เอามาแล้วเงิน อ่าจังหวะนี้รูด สวยครับ โอ้สวยจุดนี้ อืมสวยๆหน่อย สวยครับฟรีเกมมาอีกครับ นะ อันนี้มินิมินิหลักร้อยทำงานดีนะครับเพื่อน ระวังนะครับใครขึ้นมินิพัน สังเกตได้เลยครับ ดาบ โอเค ไม่ต้องโอเคครับ บนล่าง ฟึบ เรียบร้อยครับดาบ โอ้โหสิงโตมากันไปก่อน เดี๋ยวเขาลองขยับเบ็ดดูนะครับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เกมอาจจะขาดตอนไปนิดนะครับพอดีความจำเครื่องมันเต็มเพื่อน ขยับเป็นสามเลยครับ หกก็ไม่จ่ายเมื่อกี้ อ่าขอสวยๆหน่อย ได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่เข้าละ อึ๊บอืม ไปไหนดีเพื่อนหกก็ไม่จ่าย อ่ะนี่ก่อนแล้วกัน มินิมินิกำลังขึ้นหลักพันอีกแล้วเพื่อน ว้าวอีกแล้ว โอ้ ต้องเสี่ยงแล้วครับ ต้องเสี่ยงแล้ว โอ้ย เอาลองดู เจอกัน ได้อยู่เพื่อน จิกองุ่นสวย ดาบมาโอ้ เท่าตัวเลย เอาอีกทีนึง โอ้โห